คุณเหนื่อยหลังจากทริปแสนยาวนาน แล้วมันก็ดึกแล้ว เราจึงตัดสินใจที่จะเข้าพักโรงแรมณที่แห่งหนึ่งนะครับ เอาละครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่เกม Room 202 นะครับ มีอะไรดีที่ห้อง 202 และในคืนนี้เดี๋ยวจะมารับชมเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็คือในตอนนี้เนี่ยเราดูเหมือนจะกลับมาจาก การเที่ยวนะครับ เที่ยวที่แบบยาวนานเลยก็น่าคิดว่าน่าจะหลายวันนะแล้วน่าจะเป็นช่วงกลับแล้วคือมันดึกแหละเราก็เลยตัดสินใจมาพักที่โรงแรมก่อนดีกว่าอะไรอย่างนี้เราก็เลยมาที่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ในโรงแรมนะครับและข้างหน้าเราก็เนี่ยเป็น แผนกต้อนรับนั่นเองนะครับผม โอเค กลับเลยได้ปะล่ะ เพิ่งมาถึงเอง สวัสดีครับ เสียงไม้แม่งลั่นมากเลยอะ ตรงนี้มีเหมือนจะมีคนมาก่อนหน้าเรานะครับกินเหมือนจะเป็นพิซซ่าไว้ก่อนแล้วอะ อันนี้หนังสือ เป็นรูปช้างนะครับไม่มั่นใจเหมือนกันคืออะไร อันนี้เป็นข่าวนะครับ downtown bombing เหตุระเบิดที่ downtown เหรอวะคืออะไรวะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ผู้ก่อการร้ายเหรอเป็นไปได้อยู่ ฮัลโหลสวัสดีครับไม่ทราบว่านี่คุณต้องการจะพักในคืนนี้ใช่ไหมครับอ๋อใช่แล้วครับผมต้องการพักสักหนึ่งคืนนะครับผม ด้านอ๋อได้แน่นอนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหากุญแจเฮ้ย แป๊บนึงนะครับ เฮ้ย มวยไทยเหรอคืออะไรอ่ะ แล้วไม่เสียงคนร้องอะไร อ๋อไม่ต้องสนใจเรื่องประตูนะครับก็แค่ลมนะครับ อันนี้นะครับ กุญแจห้องของคุณ เป็นห้อง203เฮ้ย ไม่มีอะไรจริงเหรอเอาดี นั่นคือเป็นมวยด้วยเนี่ยเมื่อกี้คือเตะก้านคอไปทีนึงเตะเข้าประตูไปอะ แต่มีเสียงคนร้องมาจากด้านในนะคุณผู้ชม แล้วด้านบนนี่เป็นไม้กางเขนที่กลับหัวด้วยนะครับไม่มั่นใจว่าสื่อถึงอะไร ขออนุญาตโทรหาตำรวจได้ปะ ไม่ได้นะครับ มีกระดาษแปะตรงนี้กดไม่ได้นะคุณผู้ชมอ๋อโอเค ห้องของเราได้203นะครับ แต่อยากไปดูอ่ะมีอะไรบ้างวะ อุ้ยเหี้ย ตรงนี้ไม่มีอะไรที่คุณจะไม่ต้องมาดูหรอกครับ สัตว์ตกใจวัดเด็ดเข้ เสือกอะไรไม่ได้หรอวะอุ้ยเหี้ยอุ้ยโอ้โห ไอ้จะไปดูข้างหลังเฮ้ย แม่งเอ้ยไม่ไปก็ได้ คือไปแถวนี้ไม่ได้เลยอ่ะเขาดุจริงครับ พนักงานที่ดุจริง ไม่เอาจริงด้วยดิ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นชั้นหนึ่งปะถ้า203นี่น่าจะชั้นบนนะครับ เดา แต่ด้านหลังประตูนะคืออะไรวะอยากรู้จริงวะ มีโหลดฉากนิดนึง เห็นละ200แล้วขวานี่คืออะไรวะ มืดๆว่ะคุณผู้ชมผมมองไม่เห็นเลขว่ะ ไม่มีเลขครับห้องนี้ อาจจะเป็น ห้องเก็บของอันนี้มองไม่เห็นเหมือนกัน ไม่รู้อ่ะห้องอะไรอ่ะ ไม่มีเลขบอกด้วยนะครับมี3ชั้นเหรอเนี่ยเอาดี แต่ชั้นบนนี่คือ บันไดไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถูกตีทึบไปซึ่งบันไดมันอยู่ไหนวะ แปลกๆนะเนี่ยทำไมมันขึ้นชั้น3ไม่ได้วะ ไหนแวะหน่อยดิ200เปิดไม่ได้นะครับ201ก็ เงียบกริบ202มีคนอยู่นะคุณผู้ชม ซึ่งอาจจะเป็นคนเดียวกับคนข้างล่างครับเพราะว่ากินพิซซ่าแล้วก็ดูหนังสือพิมพ์เหมือนกันเลย เปิดเพลงอยู่ด้วยเนี่ย ห้องเราก็ต้องอยู่ตรงนี้โอเค แต่ก่อนที่เราจะเข้าไป เราต้องแวะให้ครบก่อนเดี๋ยวมันจะพลาดอะไรไปนะครับ205แล้วเปิดไม่ได้สักบาร์เลยวะ ก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะครับ ดูเหมือนชั้นเราเนี่ยจะมีแค่202นะครับที่ มีคนอยู่ ฉันว่าฉันเดินเลยห้องมาแล้วเนี่ยฉันควรจะเดินกลับไปอ่ะ เฮ้ยมันไม่ให้เราไปวะมุมมืดตรงนี้นี่ คืออะไรวะนะ มันมืดมากเลยคุณผู้ชมผมก็มองไม่เห็นวะ ไปไม่ได้นะโอเคได้แค่นี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นบันไดนะ บันไดที่ขึ้นชั้น3อ่ะ ไปเข้าห้องดีกว่านะครับ ไขกุญแจเข้าไป เดี๋ยวดูดีนะอยู่ปะ โอ้ยเฮียตกใจหมดสัตว์อยู่ดีก็สไลด์หน้าเข้าไปฉันจะต้องไปอาบน้ำก่อนที่จะไปนอนนะครับโอเคปิดประตูก่อนอย่างแรกอะ ห้องเล็กๆนะครับเพราะว่าเรียกว่าอะไร hotel มันจะเป็นแบบเหมือนแบบแค่นอนเฉยๆอย่างเดียวจริงๆอะห้องมันก็จะแบบประมาณนี้ รูปภาพนี่มันคืออะไรวะเนี่ยมันดูแบบทรงๆเดียวกันเลยนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไร เนี่ยต้นไม้อะไรต้นไม้อีกแล้ว ห้องน้ำพื้นหน้าลื่นมากอ่ะโอ้โหพื้นย่างเงาเลย ไม่มีเงาไงครับคุณผู้ชม อยากเห็นหน้าตัวเองว่ะหล่อปะวะ อันนี้กำลังกดมั่วซั่วอยู่นะครับ อาบน้ำก็ต้องเข้าน้ำแล้วก็ปิดประตูนะครับ โอเค เฮ้ยไม่ปิดประตูเหรออ๋อไม่เป็นไรมั้ง โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราอยู่คนเดียวไง อาบน้ำไป เดี๋ยวเราไปเข้านอนนะครับ โอเคเสร็จละ นอนดีรออะไรอ่ะ จัดไปครับ โอ้ยเชี่ยเอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย เสียงมันเหมือนมันจะมาจากทางห้องฝั่งตรงข้ามของเราเลยอ่ะห้องฝั่งตรงข้ามก็คือ ฝั่งตรงข้ามห้องอะไรวะ20อะไรวะ ไม่รู้แต่ลั่นมากแต่ต้องออกไปดูนะครับเฮ้ยเรามีกล้องเดี๋ยวเนี่ยนี่เราไปเอาเป็นช่างภาพเหรอ หรือว่าเราแค่แบบถ่ายเฉยวะ งานอดิเรกอะไรเงี้ย กูจะเสียงดังมากเลยกูนอนไม่หลับเลยเพื่อน ไอ้เหี้ย202แน่เลยโอ้โหประตูอย่างบึ้มมึงทำอะไรมาเนี่ย วัยรุ่นแน่เลยครับ เปิดเพลงลั่นขนาดนี้ คนอื่นนี่ไม่ออกมานี่แสดงว่าห้องอื่นนี่ไม่มีคนอยู่นะมีแค่ห้องเราโทษครับ ช่วยลดเสียงหน่อยได้ไหมครับพอดีมีบางคนนี่กำลังนอนอยู่ครับ เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเชี่ยมีเสียงคนร้องข้างในว่ะคุณผู้ชมกรี๊ดด้วย หลังจากนั้นเราก็บอกว่า เราจะต้องไปคุยกับพนักงานต้อนรับนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องบางอย่างมันจะเกิดขึ้นในห้อง202ว่ะ เชี่ยมืดชิบหายเลยกูมาจากทางไหนเนี่ย เฮ้ยมืดไป เฮ้ย เอาไปไม่ได้เหรอเอากูมาจากทางไหนเนี่ย ไม่รู้แต่มีเรื่องแน่ครับในห้อง เสียงเหมือนผู้หญิงนะครับไม่แต่ตอนคืนนี้เสียงผู้หญิงก็ไม่แปลกวะไม่หรือแปลกวะ ไอ้เหี้ยแล้วบันไดไปไหนเนี่ย เฮ้ย อันนี้ห้องอะไรอ่ะ อ๋อในห้องเรา เฮ้ยมันมืดไปอ่ะหรือผมควรจะต้องไปเอาเฮ้ยหรือว่าเราต้องไปเอากล้องก่อนวะ เออว่ะ ใช่ปะ เราว่าใช่อย่างน้อยเปิดไฟฉายหน่อยเพราะว่า ทางเดินแม่งมืดมากเลยใช่ปะ ไม่ใช่ว่ะ อ๋อโอเคโทรศัพท์เลยแจ๋วดิเออไม่ต้องลงมาก็ได้นี่หว่า เออ reception เลยครับไม่ทำไมมีอะไรช่วยหรือเปล่าครับ ผมห้อง203นะผมคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นแปลกๆมากๆจากห้อง202นะครับ นี่คุณอยู่ในห้อง203อย่างนั้นนะครับ ใช่ครับผมอยู่ห้อง203ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหล อ้าวเชี่ยแล้วอะไรวะเนี่ย เล่นกูแล้วดิโอ้โหแล้วเราซนอะไรวะเนี่ย ขอให้หยิบกล้องแล้วก็ไปบันทึกโอ้โหมันใช่เรื่องมาเพื่อน เอ้าทำไมมาถึงบอกว่าห้อง203ว่างอยู่วะไอ้แค่ก็กูก็อยู่เนี่ย แล้วพนักงานก็เป็นคนให้กุญแจเราเองแล้วบอกว่านี่ครับเป็นกุญแจห้อง203เอ้ยหรือเมื่อกี้ผมดูผิดวะว่าห้อง202 อันนี้ไม่มั่นใจแล้วคุณผู้ชมผมคิดว่าแต่ถ้าดูไม่ผิดอะคือมันบอกว่าห้องเราอะว่างอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าต้องไปดูแล้ว เปิดเพลงลั่นขนาดนี้แล้วมีเสียงอะไรแปลกๆด้วย ผมนี่เตรียมไปตากล้องมือดีนะครับผม ได้เห็นของแจ่มแน่ โอ้โห กูเอากล้องวางเหอะ ถ้าภาพมึงจะแย่ขนาดเนี้ย ตอนแรกก็ดูเหมือนภาพปกติแค่พอมึงเปิดกล้องขึ้นมาเนี่ยโอ้โหหนังผีเลยอ่ะเพื่อน เหี้ยแหละ ตอนนี้เราบันทึกอยู่ เป็นเวลา ตี 5หรือเปล่าครับเนี่ย ตี 5:14 นาทีนะครับวันที่27เดือนกันยายนปี1994นะครับ เวลา ตี 5ห้อง202ที่แม่งแบบว่าเปิดเพลงอะไรเฮ้ย มันเงียบไปแล้วว่ะคุณผู้ชม แล้วประตูก็แง้มออกมาด้วยครับเอ้ยแง้มนิดนึง อะ อ๋อ ที่เราเดินออกไปไม่ได้คือมันมีอะไรบล็อกเราอยู่ครับ ผมก็ว่ามันเรามาจากทางนี้นี่ว่า เชี่ยแล้วไง บันไดไม่มีลงด้วยเนี่ย แต่แสดงว่าเราสามารถเดินไปข้างหน้าได้นะเพราะว่าผมเดาว่านั่นเพราะว่าเรามีไฟได้ ก่อนอื่นเราเข้า202กันได้ป่าวะ โอ้โหเชี่ยบรรยากาศเปลี่ยนเลยวะ เพลงที่กูได้ยินแบบลั่นๆเมื่อกี้ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยกูว่าไม่ดีแน่เลยวะเฮ้ยอะไรอะ อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยมือแน่เนี้ย เฮ้ย โอ้โห ใหญ่เบิ้มเฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย สัตว์อุ้ยโอ้โหไปวิ่งดิเพื่อน ไอ้เหี้ยไม่วิ่งอ่ะ น้องไม่วิ่งอ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยขยี้หน้า ไม่เป็นไรผมไม่วิ่งวะ เสียแบบโหยหวนจัด เฮ้ยมันกดวิ่งไม่ได้วะคุณผู้ชม เดี๋ยวเมื่อกี้ผมควรทำอะไรวะ ซ่อนตู้ปะ เราต้องซ้อมก่อนนะจริงไม่งั้นเดี๋ยวโดนรอบสอง เดี๋ยววิ่งทางยาววะลองวิ่งทางยาวแล้วกัน เชี่ยตัวอะไรวะคุณผู้ชม มาไม่รอรีละ เห็นปุ๊บก็เดินออกเลย กูต้องรอมันตื่นไหมเนี่ยเป็นไงตื่นแล้วตื่นแล้ว นี่กูวิ่งอยู่หรือเปล่าเนี่ยไอ้เชี่ยก็เดี๋ยวมันเดินเลยวะ อุ้ย อุ้ยสัตว์เฮ้ยอุ้ยเจ๊ นี่มันมีกี่ตัววะเนี่ย ไม่รู้แล้วเลี้ยวขวาแล้วคุณผู้ชม เหี้ยตัวอะไรไม่รู้ไล่เราเดินอย่างหย่องเลยวะ เดินช้าอะไรนี้เลยวะเนี่ย เชี่ยอย่าบอกนะมาข้างหน้าเย็ดเข้มาข้างหน้าอันนี้วิ่งออกอันนี้วิ่งจริงนะครับอ๋อแสดงเมื่อกี้ขาอ่อนไปนิดนึงอันนี้ขาเริ่มมาแล้ว เริ่มสับโดดแล้ว เฮ้ย ทางมันเปลี่ยนไปไปหมดแล้ว รู้เปิดประตูก่อนไอ้เหี้ยประตูหายงานหยาบ เฮ้ย เราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ สัญลักษณ์อะไรอ่ะผมไม่เคยเห็นมาก่อนหรอวะ ลัทธิอะไรสักอย่างนะครับไม่มั่นใจเหมือนกันไม่เคยเห็น บอกไม่ถูกเลยคุณผู้ชม อุ้ย ตัวแดงๆนั่นคืออะไรครับตาเราเริ่มเบลอนะไอ้กล้องเราเริ่มเบลอนะ มองไม่ออกว่ะ แสงสว่างที่ปลายทางเดินนั่นคืออะไรวะเนี่ย เราก็วิ่งไม่ออกด้วยนะครับได้แค่เดินมีไม้กางเขนอยู่ข้างบน หรือว่าอาจจะปลอดภัยวะ หรือว่าเรามาอยู่ห้องที่ไอ้พนักงานนั้นมันเอาตีนเตะอะ ใช่ปะ จะเอาเฮียไม่เปิดอ่ะ โอ้โหอันนี้ไม่ดีละ เมื่อกี้บอกดีอุ้ยเฮีย เออ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดยืนแอคแบบนี้รู้เห็นเป็นใจแน่นอน นี่คือแผนของพวกมันเหรอวะเนี่ย ล่อคนมาฆ่าอะไรเงี้ยเหรอ แหมแล้วมีการมาแบบว่าทำเหลี่ยมทำพูดแบบว่า ห้อง203หรือ202นั่นแหละไม่มีคนอยู่นะครับ ก็คือหลอกให้เราตายใจให้เราแบบ เฮ้ยมีความรู้สึกแบบว่าเอ้ยกูต้องพิสูจน์ว่ะกูต้องแบบไปดูให้เห็นด้วยตาว่าแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะครับ แล้วก่อนหน้านั้นที่เราจะมาเราก็เห็นด้วยนะครับว่ามีคนเนี่ยพยายามจะเปิดประตู ซึ่งพนักงานก็ช่วยเตะให้มันแบบประตูไม่เปิดด้วย เรียบร้อยนะครับคนก่อนหน้าเรา1คน แล้วก็มีผู้หญิงอีก1คนแล้วเราก็เป็นอีก1คนโอเคครับก็จบแล้วสำหรับเกม Room 202 นะครับเป็นไงบ้างครับหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปนี้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ โชคดีมีชัยโชคชัยวัวครับ